พ่อกับแม่ได้แยกทางกัน
ตั้งแต่ตอนที่เรา
น่าเพนน่าจะอ่าอนุบาลหนึ่งได้มั้ง
อนุบาลหนึ่งประมาณหก หกขวบห้าขวบหกขวบ
ประมาณนั้นมาแล้วก็ แต่ความเป็นเด็กเนาะมันก็ไม่รู้หรอกว่าเขาขัดแย้งอะไรกัน
อืม
แม่ให้ไปก็ไป ก็นั่งรถไปกับเขา
พี่วันเพ็ญจำได้นะครับว่าวัยเด็กเคยอยู่กันเป็นครอบครัวพ่อแม่ลูกที่บ้านเกิดของพ่ออำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี นั่นเป็นเพียงช่วงเวลาสั้นๆที่อบอุ่นหัวใจที่สุดในความทรงจำของชีวิต แต่แล้วทุกอย่างก็เปลี่ยนไปเมื่อผู้ใหญ่ไม่เข้าใจกัน ภาพความขัดแย้งเข้ามาแทนที่ความอบอุ่นจนกลายเป็นภาพที่ชัดเจนมาถึงปัจจุบันนี้นะครับ
จำภาพภาพที่จำได้คือ นั่ง จำได้ว่าแม่เรียกขึ้นรถแล้วก็ออกมาเลย
หรอ
ใช่จำได้แค่นั้นจริงๆ
ตอนนั้นเราทำอะไรอยู่
เล่นน่าจะเล่นอยู่
ที่บ้านน่ะเหรอครับ
ใช่ใส่ชุดนักเรียนแล้วก็เล่นอยู่ยังไม่ได้ถอดชุดนักเรียนเลย
กลับมาจากโรงเรียน
ใช่ถ้าจำได้นะ
อืม
จำได้แค่นี้เลย
อืมอืมอืม แล้วยังไง แล้วแม่แม่เรียกว่ายังไง
บอก เพนขึ้นรถ แล้วก็จับแขนแล้วก็ขึ้นไปเลย
หรอ
ใช่
อารมณ์ของแม่ตอนนั้นเป็นยังไงครับ
อารมณ์น่า เหมือนคนก็คนทะเลาะกันนะคะคนทะเลาะกันแหละ
อืม
แต่เราความเป็นเด็กเราก็ ไม่รู้ว่าทะเลาะอะไรกัน จังหวะแม่เรียกก็ไป
หรอ
ความที่ไม่ร้องไม่อะไรด้วย
คุณพ่ออยู่ตรงไหนณเหตุการณ์ตอนนั้น
พ่อก็ยืนอยู่ท้ายรถนั่นแหละค่ะ
หรอ
เรียกเราให้เราลงแล้วเราก็มองมองด้วยความงง งงว่าพ่อจะเรียกทำไม
เออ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 
เพราะเราไม่รู้ว่า เขามีอะไรกัน
อ๋อแม่ดึงเราขึ้นรถ
ใช่
แต่พ่อยืนอยู่ท้ายรถและเรียกเพนลงมาแต่แม่บอกเพนขึ้นไป
ใช่ ใช่ ใช่
วันนั้นเราก็คือมองสายตาพ่อจนสุดทางเลยหรือว่ายังไงหรือก็ออกมาก็ออกจาก
ไม่ ภาพนั้นจำไม่ได้
อ๋อเหรอครับ
จำได้แค่ช่วงที่แม่ขึ้นรถพ่อเรียก แล้วก็นั่งรถไปเลย
อืม
ใช่ค่ะ
อืม
ได้คุยกับแม่ นึกถึงแล้วก็คุยกับแม่ว่าทำไม ถึงได้เลิกกับเขาแล้วทำไมต้องพาเรามาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกด้วยพ่อมีแฟนใหม่มีผู้หญิงใหม่จับได้อะไรประมาณนั้นนะคะ
อืม
แล้วก็ด้วยสุราด้วย พ่อหนักมาก
อืม
ก็เลยแม่ก็ไม่ไหว ก็เลยไม่อยากอยู่ ก็ ออกตีห่างออกมาพาเรามาด้วย
แล้วเราฟังเรื่องนี้แล้วเราเป็นไง
ไม่เคย คิดก็คิดอยากจะตามหาเขามาอยู่เรื่อยใช่แต่เราไม่มีช่องทางไม่รู้จัก
หรอ ทำไมถึงอยากตามหาเขาล่ะเรื่องราวของของคุณพ่อก็ในมุมของเราถ้าเราเป็นผู้หญิง รู้สึกยังไงกับหัวอกผู้หญิงที่โดนผู้ชายทิ้งไปมีคนใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ยกับ ผู้ชายคนนั้นคือพ่อของเรา เราไม่โกรธหรอ
ไม่โกรธไม่ไม่โกรธเลยเพราะว่า ยังไงเขาก็เป็นพ่อเรา
อืม
แล้วก็อยากยังอยากเจอเขาอยู่ ใช่ยังอยากเจอเขาอยู่ไม่คิดว่าจะต้องรังเกียจเขาเขาทำกับแม่แบบนี้
อืม
ก็ไม่จำเป็นว่าที่เราจะต้องรังเกียจเขาเพราะว่า
อืม
เขาเป็นคนให้กำเนิดเรามา